เราอยู่กันที่หน้าบ้านเลขที่ เจ็ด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 ทับสองสามศูนย์ นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแฝดหนึ่งชั้นหลังหัวมุม บ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องนอนห้องแรกค่ะ ก็จะมีขนาดกว้างกำลังดี จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้เราอยู่กันที่โครงการ Skyline อมตะนะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการค่ะที่เดินทางสะดวกตั้งอยู่บนทำเลศักยภาพใจกลางอมตะซิตี้ รายล้อมไปด้วยแหล่งอำนวยความสะดวกมากมาย อาทิเช่น โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยชลบุรี โรงพยาบาลปิยเวชบ่อวิน เมกาโฮม และนิคมสยามอีสเทิร์นค่ะ สำหรับสิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการนะคะ ก็จะมีสวนสาธารณะ สนามเด็กเล่น และระบบดูแลความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ภายในบ้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าบ้านเลขที่ เจ็ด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 ทับสองสามศูนย์ นะคะ บ้านหลังนี้จะเป็นบ้านแฝดหนึ่งชั้นหลังหัวมุมขายตามสภาพค่ะ มีขนาดพื้นที่ สามสิบเอ็ด ตารางวา สามารถจอดรถภายในบ้านได้หนึ่งคัน เดี๋ยวเราเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะจะมีทั้งหมด สอง ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เป็นบ้านที่เหมาะกับคุณผู้ชมที่จะนำไปรีโนเวทต่อนะคะ เมื่อเข้ามาภายในตัวบ้านค่ะ ก็จะเจอกับพื้นที่กว้างเลยค่ะ ซึ่งลักษณะของบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นแนวกว้าง คล้ายสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ แล้วก็มีเพดานที่สูงให้ความรู้สึกปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะ ภายในห้องนอนห้องแรกค่ะ ก็จะมีขนาดกว้างกำลังดี จะอยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้าน สามารถวางเตียงขนาด ห้า ฟุตได้ค่ะ แล้วก็บริเวณห้องแรกนะคะ ยังมีหน้าต่างภายในห้องค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเปิดเพื่อถ่ายเทอากาศแล้วก็รับแสงแดดเข้ามาภายในห้องได้อีกด้วยค่ะ ถัดมาอีกหนึ่งห้องนะคะ จะมีลักษณะกว้างเช่นเดียวกันค่ะ มีขนาดพื้นที่กว้างสามารถวางเตียงขนาด สามถึงห้า ฟุตได้ค่ะ และในส่วนของห้องน้ำส่วนกลางนะคะ มีสุขภัณฑ์ครบครัน ใช้งานได้อย่างสะดวกเช่นเดียวกันค่ะ และนอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถต่อเติมพื้นที่โซนหลังบ้านนะคะ ทำเป็นโซนซักล้าง แล้วก็ทำเป็นโซนครัวเพิ่มเติมได้ค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการสกายไลน์อมตะ โดยเริ่มต้นจากตลาดบ่อวินถนนปากร่วง ขับตรงไปบนถนนปากร่วงประมาณ สอง กิโลเมตร จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอมตะ ขับต่อไปบนถนนอมตะอีก ห้า กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยห้วยปราบหก ขับตรงไปในซอยห้วยปราบหกประมาณ หกร้อย เมตร ทางเข้าโครงการจะอยู่ด้านหน้าครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับโครงการ Skyline อมตะ สวยแล้วก็น่าอยู่มากๆเลยใช่ไหมคะ และสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถติดตามได้ทั้ง สาม ช่องทาง YouTube Facebook TikTok และยังมีแอปพลิเคชันบ้านๆที่รวบรวมทรัพย์ไว้มากกว่า สามพัน รายการ ให้คุณผู้ชมได้เลือกชมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว คอนโดมิเนียม และอาคารพาณิชย์ นอกจากนี้คุณผู้ชมยังสามารถนัดหมายเพื่อเข้ามาดูสถานที่จริงได้ ผ่านทางแอปพลิเคชัน โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายค่ะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Android และ iOS สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บ้านดี ชีวิตดี บาร์นี่ช่วยได้